สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพามาชมการขึ้นเปลี่ยนหัวรับสัญญาณดาวเทียมซึ่งอยู่บนหลังคานะครับ การทำงานบนที่สูงการใช้บันไดเป็นสิ่งจำเป็น บันไดที่เหมาะกับงานปีนที่ระดับความสูงที่แตกต่างกัน ก็ต้องคำนึงถึงด้วยนะครับ แม้ว่าเราจะทำสำเร็จมาเป็นร้อยครั้งแล้วเกิดถ้ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นแม้แต่ครั้งเดียว มันไม่คุ้มกันจริงๆครับ หมวกเราไปไหนไม่ใช่หมวกเจ้านะ หรือหมวกเจ้า
ใส่ไว้ให้ใส่ไว้ให้
หรือหมวกแก๊ปนะ
ใส่ไว้ให้
การตั้งบันไดณตำแหน่งนี้ ลักษณะนี้ ถือว่า ยังไม่อยู่ในระดับที่มีความปลอดภัยนะครับ เพื่อนๆที่เป็นช่างก็ต้องหาตำแหน่ง ในการปีนขึ้นหลังคา หรือว่าหาบันไดที่มีความยาว ปีนให้ถึงพาดไปให้ถึง ตำแหน่งที่เราจะ จัดการ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็ลองพิจารณากันดู เพราะหากเกิดความผิดพลาดขึ้นมามันไม่คุ้มกันครับ ก่อนปีนขึ้นไปก็ต้องเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือให้เรียบร้อย นะครับ ขาดเหลืออะไรจะไม่ต้องลำบากในการส่งเครื่องไม้เครื่องมือติดตามไปภายหลัง
Okay. Yeah.
โจถอดหัวออกจากกล่องหรือว่าถอดไฟจากกล่องอะนะพี่โจมันจะมีไฟย้อน
ถอดไฟไหน
ไอหัวกล่องเนี้ย
ผมปิดสวิตช์ไปแล้วอ่ะ สวิตช์กล่องในบ้านใช่ไหม ปิดสวิตช์ไปแล้วเดี๋ยวเอาเปลี่ยนเอาเนี่ย บวกไป
บางงานการปิดสวิตช์ กล่องรับสัญญาณดาวเทียมก็ไม่เพียงพอนะครับเพราะว่ายังมีส่วนที่สัมผัสกับ กระแสไฟฟ้าภายในบ้านอยู่ นะครับก็อาจจะมี
เดี๋ยวจับนี่เหยียบไปให้
แรงดัน 210 โวลต์ อินดิวหรือว่ารั่วเข้ามา ทำให้เราได้รับอันตรายตกจากที่สูงก็เป็นได้เพราะฉะนั้นต้องถอด
ก็เนี่ยเหยียบตามร่องมานะ
ปลั๊กดีที่สุดครับ
หัวน็อตอ่ะ
ก็ต้องเล็งเหลี่ยมมุมให้เรียบร้อยว่าจะเหยียบตรงไหน ลงน้ำหนักบนหลังคาตรงไหนได้บ้างเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวเพลินกำลังยุ่งธุระอีกหลายเรื่องเลยเดี๋ยวถ้าเกิดมันได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็นั่นเดี๋ยวยังไงจะส่งไป
ทะลุหลังคาลงมา จะเป็นงานใหญ่ต่อไปของช่างนั่นเอง
เออเข้าใจเข้าใจ
ครับจะเห็นว่าการปีนณตำแหน่งนี้
อ่าอ่า อ่าอ่า
อันตรายมาก ถ้ากรณีบันได ลื่นเลื่อนลงมา
อ่า อ่าอ่า
เราก็ต้องหงายหลังหงายท้องลงมา
ขึ้นได้ปัญหาจะลงยังไงนั่นแหละ
บาดเจ็บ อาจจะถึงชีวิตได้
อ่า อ่า
แต่วันนั้นผม
อ่า
โชคดีครับ
อ่าอ่าอ่าไม่เข้าใจนะรู้เข้าใจเข้าใจ
ก็ระมัดระวังเรื่องนี้ไว้แล้ว
เดี๋ยวคือตอนนี้ไม่ใช่แล้วละเมีย
แต่ จะระมัดระวังอย่างไรก็ตามนะครับ
หงุดหงิดเลยอะโอ้
โอกาสผิดพลาดมันก็มี
ว่า
เพื่อนๆที่ปีนหลังคา
ได้ได้ได้ อ่า
ถ้าใช้บันไดที่ความสูงไม่ถึง
อ่าอ่าก็เดี๋ยวให้
ก็ต้องหาความแน่นหนาในการจัดการจับยึด
ชายมันนั่นไง มันจัดการแล้วก็
ให้แม่นให้แน่นนั่นเอง
ใช้สิทธิ์พี่ชายแล้วตอนเนี้ย
เบอร์โทรศัพท์แม่
นะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองครับ
เออ ว่าแต่ว่า
เพราะว่าปี11นั้นการตกจากที่สูง ในการตรวจสอบการซ่อมการบำรุงรักษา งานสายโทรคม ก็มีเหตุให้ต้อง เศร้าใจกันไป หลายงานครับ ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพื่อเตือนสติ ก็เพื่อจะให้พวกเรา ทำงานกันอย่างปลอดภัยด้วยความระมัดระวัง นะครับไม่ตั้งอยู่บนความประมาท เราก็จะได้พบความสุขในชีวิตของตัวเราเอง ครอบครัวก็มีความสุขเพื่อนร่วมงานก็สบายใจ นั่นเป็น ความเป็นมืออาชีพ มันต้องมีนะครับ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนหัว LNB นะครับของจาน สีเทาที่อยู่ด้านซ้ายมือ นะครับ เพราะว่า เจ้าของบ้านไม่สามารถชมสัญญาณจาก ช่องธรรมดา คือช่อง1ถึง36นะชมไม่ได้นะครับ ก็สืบเนื่องมาจากบริษัทไทยคมประกาศยุติการใช้งานดาวเทียมไทยคม5นั่นเอง นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องแจ้งให้ลูกค้าโอนย้าย ช่องสัญญาณที่อยู่ที่ไทยคม5คือให้ย้ายไปที่ไทยคม6หรือไทยคม8นะครับก็แล้วแต่ลูกค้าจะสมัครใจ นะครับก็เป็นเหตุให้ ช่อง1ถึง36ซึ่งส่งจาก ไทยคม5มายังเครื่องรับเราไม่สามารถดูได้ ทั้งนี้ดาวเทียมไทยคม5นะครับเกิดเหตุขัดข้องขึ้นตั้งแต่วันที่17ธันวาคมปี62นะ ทำให้ข้อจำกัดทางด้านเทคนิคการตรวจสอบดาวเทียม น้อยลง บริษัทไทยคมก็ได้รับคำแนะนำที่จะให้กู้คืนระบบขัดข้องตามคำแนะนำของผู้ผลิตนั่นแหละ แต่มันไม่สามารถกู้คืนได้ และอีกอย่างหนึ่งดาวเทียมไทยคม5เนี่ยครับใช้งานมาตั้ง14 ปีแล้วตั้งแต่ปีพ.ศ. 2549 นู่น นะครับ ก็ต้องเป็นเหตุให้ พวกเราก็ต้องปรับสภาพ ตามความเป็นจริงของทรานสปอนเดอร์ที่เขา ย้ายไปไทยคม6และไทยคม8นะครับ บางช่องก็ไปอยู่ไทยคม6บางช่องก็ไปอยู่ไทยคม8ก็สามารถปรับที่กล่องรับสัญญาณของตัวเองได้ นะครับ ก็ไม่ยุ่งยากอะไร ก็อย่างที่บอกวันนี้นะครับก็ดูการขึ้นไปเปลี่ยนบนหลังคาที่สูง แนะนำว่าไม่ควร กางบันไดแบบนี้ นะครับ จุดตายจุดอันตรายอาจได้รับบาดเจ็บ เกิดขึ้นได้ถ้าความแข็งแรงความระมัดระวังของเราสติสตังเราไม่เต็ม 100% นะครับ นี่ก็ด้วยความเป็นห่วง นะครับ แม้แต่การ ลุกขึ้นการทำงาน ในข้อจำกัดพื้นที่มันก็ลำบากอยู่แล้ว ครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เช็ดจานทำความสะอาดจานให้ลูกค้าซะด้วย นะครับ ก็ถือว่าสร้างความประทับใจ และต้องขออนุญาตแชร์ประสบการณ์อีกอย่างหนึ่ง ถ้าบ้านหลังที่เราไปให้บริการกับลูกค้า นะครับมีจานอยู่หลายจานมีสายอยู่หลายเส้นหัว LNB หัวรับ ดาวเทียม ก็มีหลายหัวสายที่ลงไป อาจจะผ่าน splitter ผ่านตัวแยก เป็นพวก multi-switch แยกไปแต่ละห้อง ก็ต้องดูให้แน่ใจว่าห้องไหน รับ จากหัวไหนสายสัญญาณเส้นไหนให้ตรงกัน เพราะไม่งั้นจูนให้ตาย ก็ไม่ได้สัญญาณตามที่เราต้องการ จะเหนื่อยเปล่าครับ เกิดจากการดึงหัว จานมีหลายจาน ดึงออกมา
แมงสอดกันแถวเนี้ยเนี่ย
ด้านไหนล่ะ เห็นไหม มันมองไม่เห็นเลยนะ
ลองดันเข้ามาดิ
ทางไหน
ก็มองไม่เห็นว่ะ
มันมีรูป่ะเนี่ย
เอารูบนน่ะ ชายบนน่ะ
ข้างบน นี่ก็รูบนแล้วเนี่ย
ชายบนน่ะ ถ้าชายล่างผมยังไม่เห็น
พี่รีบหารูเร็วๆเลยข้างบนร้อนมากเลยนะ
เนี่ยตรงหน้าคุณเลยเนี่ย มันมีชายติดเปล่า มาทางขวาหน่อยมาทางขวา มาทางนี้มาทาง เนี้ย
มันมีรูป่ะพี่โต
ขึ้นไม่ถึงว่ะ
ไม่ทางนี้มันไปไหนเนี่ย
มองไม่เห็นเลยว่าเดี๋ยวติดพัดลม
เนี่ยพี่ตันเห็นไหมอยู่ตรงนั้นนะพี่ตัน
เดี๋ยว
พี่ตัน พี่ตัน พี่ตันเห็นสายไหม ดูว่ามันไปทางไหนได้พี่ตัน
ไปเข้าไปในห้องน่ะเหรอ
ไม่พี่โต
นะ
มาดูสายตรงพี่ตันนี่จะเอาเข้าไปทางไหนได้เนี่ย
เข้าทางเก่าเหรอ
มันสอดไม่ได้เลยว่าห้องก็ขึ้นไม่ได้
ไม่พี่โตมาดูข้างนอกที่จะเอาเข้าหน้าต่างไปก่อนก็ได้
เข้าหน้าต่างก่อนไหม ลองสอดเข้าหน้าต่างก่อนไหม สอดเข้าหน้าต่างตรงนี้ก่อนไหม เดี๋ยวสอดให้
มาสอดตรงนี้เลย
สอดตรงไหน
มันยาวมาที่นี้
อ่ะงั้นอ่ะ ทางโน้นงั้นอ่ะ
แหวกฝาไว้หน่อย
ฮะ
ดึงปล่อยออกมาให้หน่อย
เอา
เยอะใช่ไหม
เยอะ
ไปนู้นเลย
ดึงไปไว้พอเดี๋ยวเก็บข้างล่างเอาพี่
ดึงนะดึงมา
ดึงไปให้หมดเลยพี่โต
ดึงแล้ว
มันไม่ต้องเก็บไว้บนหลังคาเดี๋ยวมัน อีกดึงไปให้หมดเลย เบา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 อีกได้อีกนิดนึง พออีกนิดนึงอีกนิดนึงพอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอเคนะ
อ่ะดึงไปอีกเธอ
เมื่อการเดินสายการเปลี่ยนหัวเรียบร้อยแล้วก็ไปสู่กระบวนการปรับจูนที่กล่องรับสัญญาณภายในห้องครับ
มันก็อยู่ระหว่างนะเติมมันสักหน่อย
ก็พี่ก็เติมน้ำธรรมดา
เติมน้ำธรรมดา
นี่เป็นกล่อง zgemma Star S2 นะครับ สามารถเข้าเมนูแล้วก็ไปเปลี่ยนไปรับที่ไทยคม8
พี่ไป HDMI ดิ
ถามว่าตัวอาจารย์รู้จักไหมไม่เคยได้ยิน
เมื่อเราปิดเปิดกล่องรับสัญญาณดาวเทียม
รีบูตอยู่
ครั้งแรกก็จะมีการ รีบูตตัวเอง เห็นโลโก้โปรไฟล์ของซอฟต์แวร์เขาแบบนี้ครับ
กล่องนี้มันเซ็ตมาแล้วไม่น่าต้องเปลี่ยนเลยมันก็มานะปกติใช้ได้
เนี่ย
เดี๋ยวดูนะ
เพราะตะกี้มันยัง1 มกราปีอะไรไม่รู้คุณลองเซตใหม่
ใช่ใช่ เห็นไหมเนี่ย
หรือว่าสายเรามันยังไม่เข้าดีเปล่าวะ
ได้ ปกติไหม
อ่า
แค่นี้แหละ
เธอ
แล้วลองเอากล่องของพี่โตดิ
นี่ไงตอนนี้จะเอากล่องผมแล้ว
เผลอๆ
โอ้โหเอานี่ไปวางด้วย
เฮ้ยมันต้องช่องนู้นจะดูต้องช่อง PTV ช่องอื่นอย่าไปสนใจช่องนั้นแม่เสียดายช่องอื่นมันไม่เป็น HD ใช่ไหม
มัน HD เปล่าล่ะ
กล่องนี้เป็น zgemma เอ้ย นี่ครับ ช่อง37เป็น zgemma Star S2 เปลี่ยนเลย
อ่ะ เปลี่ยนแล้ว ปิดได้เลยปิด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 
ก่อนก็ปิดทีวีสิปิดทีวีรีโมทอยู่ข้างหลังนี่ จบไหมล่ะ
จบ
โอ้ ไปเอาสาย
ไปต่อทีวีเอา
อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ
เครียด
ปีนขึ้นทางนู้นชัวร์กว่าเยอะเลย
กินเหล้า กินเหล้า
เดี๋ยวจะลองกล่อง
สายเส้นนี้เอาลงไปเลย ไม่เอามึงแล้ว
Cloud iBox ใช้ได้ไหม ไฟไม่ดูดเหรอไฟดูดผมแรงมากเลยนะ ลองนี้หล่น บางบนเลย ไปทำสายขาดนะ ทำไว้หลายระบบจัดเลยนะ
ต้องเซตใหม่ ผมทำไม่เยอะเลยไง
<laughs> สายเยอะจัด
โอ้โหเมื่อก่อนนะบ้า ทีนี้คุณต้องเซตใหม่แน่เลย
ลองดูพี่เพราะเผลออาจจะไม่ต้องเซ็ตละ ใช้ได้มันจบเลยนะเอ๊ะมันจะใช้ได้เลยไอ้เต้ยยังใช้ไม่ได้เลย
ฮะ
เต้ยยังใช้ไม่ได้เลยรุ่นเนี้ย
เต้ยเพราะอะไร
เป็นแบบของพี่นี่แหละ
ไม่มันเปลี่ยนหัวยาง
เปลี่ยนแล้วมันซื้อหัวเปลี่ยนเองเลย
แล้วต้องเซตใหม่ไงต้องไปไทยคม8อะไรเนี่ย
ก็ให้มันเข้าไปเซตแล้วไงมันบอกดูได้แป๊บเดียว รอก่อน
เราลองดูอันนี้ก่อน ถ้าจบตรงนี้จบก็คือจบอ่ะ
พี่ถ้ากล่องรุ่นเก่ามันบอกว่าต้องอัพเฟิร์มแวร์อะไรด้วยเนี่ยปัญหาตัวเนี้ย
โอ้ยยังพฤษภาอยู่อ้าว9 แล้ว
เก้าให้เก้าเก้าได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น ไปดิไปใช้รีโมทเปลี่ยนไปดิ น่ะรีโมทก็อยู่นู่นไม่ใช่หานู่นตัวนู้นนะ บล็อกพี่
แต่มันไม่ขึ้นไปช่องที่นั่นเลย
ไม่เป็นไรมันอาจจะเป็นเงี้ยข้างบนอันบนนี่เลื่อนไปอันบน เนี่ย
ไม่มาเว้ย
เข้าไปเซตใหม่ไหมพี่
ต้องไปเซตใหม่
ได้เข้าไปเลย การตั้งค่า
จริง
setting ตั้งค่า tuner
ให้ผมแปะ
มันก็อยู่ไทยคม8แล้วพี่ LNB 8อันนี้ตรงแล้ว พี่ออกไปเลย ไปอีกค้นหาดาวเทียม
เนี่ยไอ้นี่มันไม่ขึ้นเลย
พี่ไปปรับไปไทยคม8 นะ
ไป 8
ที่เนี่ยไทยคม8แล้วเลื่อนมาข้างล่างพี่ transponder ตัวนี้เลื่อนข้างล่าง เนี่ย
มาแล้วเนี่ยตัวเนี้ยมาจบ
มันจบแต่มันดูไม่ได้คือนี่มันมาเนี่ยตอนเนี้ยเหลือซอฟต์แวร์อะไรบางอย่างที่อยู่ในนี้เนี่ยตอนนี้มันเห็นแล้วนะตอนเนี้ย
อ่า
น่าอันนี้ปกตินะรับสัญญาณได้แล้ว
เรา exit ออกเลยใช่ไหม
ใช่
มัน save ไม่มีเหรอวะ
สแกนด้วยก็ได้พี่ปุ่มสีเขียวสแกน
สแกนเลยนะ
ครับ สแกนเห็นช่อง เนี่ยเห็น32 Channel ปกติด้วยนะเห็นด้วยว่ามีตอนเนี้ย
อ๋อแต่คุณทำที่บ้านคุณแบบนี้เลยแต่ไม่
น่าเวลา
save ไม่จำ
มันไม่จำพี่ exit ออกไปดิ มันเห็นหมดแล้วเนี่ย9 มีนาด้วยอัปเดต ปึ๊บมาหมดเลย
exit ออกเลยนะ
ครับ
มันไม่ขึ้นช่องให้
มันเหมือนมันไปไทยคมตัวนั้นอยู่ใช่ไหมพี่
นั้นกลาง
อ้าวมาแล้ว
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
นี้นะคะนายจูเซปเป้ คอนเต้นายกรัฐมนตรี
เฮ้ยคนละช่อง จริง
นี่ไง
อิตาลี
จริงป่ะพี่ดูที่พี่ดูดิ
ได้ลงนามในกฤษฎีกาซึ่งมีผลต่อประชาชนจำนวน 16 ล้านคน
เฮ้ยไป 37 PPTV มาเปล่า
โอ้โหตาแทบแตกเลย
เฮ้ย
<laughs> ตาแทบแตกเลยดูใสดูอะ
โอ้โหกริปเลย
ดูเด้
ตอนนี้จะอยู่ไหม
จะอยู่ไหมถ้าเราปิด แต่ถ้าอย่างนี้เราต้องมานั่งทำอะไรทุกครั้งต้องดูอีกที
<laughs> เพอเผลอกลับไปทำจะไม่ได้ด้วยแต่เนี้ยปัญหา ตอนนี้ได้นะ ตอนนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
ช่อง8 ได้ไหม
สามารถรับชมได้ทุกวัย
แปดละ ไหนแปดอยู่ไหน
8มวยมันเยอะ มวยช่อง8ไทยรัฐทีวีไง ครับกล่องนี้เป็น Cloud iBox
ดูไม่ได้
นะครับ เทียบกับ zgemma ตอนนี้ได้ทั้ง2กล่องแล้ว สบาย ตัวนี้
โอเค เอางี้กินให้ดูเลยนะคะ
เนี่ยแปด
ว่ามันเป็นอย่างไร
โอเค
อ่ะปิด ทีวีก่อนนะ
ปิดแล้ว <laughs> ลุ้นอย่างเดียว
เนี่ยโอเคเลย
อ่ะปิดนี่นะ
ปิดเปิดไป
กล่องนะ
ตอนนี้เซ็ตเรียบร้อยทุกช่องทุกสัญญาณมาหมด ดูได้ปกติ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ครับท้ายนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เพื่อนๆคงจะได้ รับ ประสบการณ์เรียนรู้เรื่องการทำงานอย่างปลอดภัย และมีสัญญาณดาวเทียม ใช้ภายในบ้าน
ครับลูก
เพื่อดูรายการโปรดรายการที่ชอบ
ครับ อ๋อไม่แล้วครับคุยได้ครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยยิ่งขอบคุณมากๆ
อ่าครับ ครับ
ขอให้เพื่อนๆจงโชคดีมีความสุข ทุกท่านเลย สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตกล่าวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ